เรื่องการตั้งราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับคุณผู้ชม เพราะตัวเลขมันไม่ใช่แค่บอกว่าของแพงหรือถูก แต่บางทีมันบอกถึงภาพลักษณ์ของธุรกิจได้เลย สมมุติว่าเราไปขายทัวร์ยุโรปต่างประเทศครับ ถ้าเราใส่ราคาแบบกลมๆ เช่น 2,500 ปอนด์ มันจะออกแนวหรูๆ ดูมั่นใจ เหมือนบอกว่า พี่ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะ พี่จ่ายปุ๊บครบปั๊บ จบทริปสวยๆ ลูกค้าที่เป็นสายพรีเมียมนี่ชอบเลยนะครับ เพราะมันให้ความรู้สึกเรียบง่าย โปร่งใส ไม่ต้องเล่นกลราคา แต่ถ้าเราไปตั้งแบบมีทศนิยมหรือเป็นเลขแปลกๆ อย่าง 2,523 ปอนด์นี่แหละ งานวิจัยเขาบอกเลยว่า ลูกค้าจะรู้สึกว่า อ๋อ มันต้องมีที่มาแน่ๆ อาจจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าภาษี ค่ารถโค้ชอะไรสักอย่าง มันทำให้ดูจริงใจขึ้นมา แบบว่าเจ้าของบริษัทไม่ได้มาฟันกำไรล้วนๆ แต่คำนวณจากต้นทุนจริงๆ ลูกค้ากลุ่มกลางๆ ที่รักความคุ้มค่านี่อินเลยนะครับ ทีนี้ก็จะมีอีกแบบคือพวกลงท้าย .9 หรือ .99 เช่น 2,499 ปอนด์ อันนี้คือ classic charm pricing เลยนะครับ ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ถึง 2,500 นะเว้ย ทั้งๆที่จริงต่างกันแค่ปอนด์เดียวเอง <laughs> แต่บอกเลยว่าใช้ได้ผลกับตลาดแมส ที่เขาดูเรื่องราคาเป็นหลัก เอามาแข่งกันแบบบาทต่อบาท ปอนด์ต่อปอนด์ สรุปง่ายๆเลยครับ ถ้าอยากขายหรู เน้นภาพลักษณ์ ปัดให้กลมๆไปเลย ถ้าอยากขายแบบดูจริงใจมีเหตุผล ใส่ตัวเลข precise ให้มันดูมีต้นทุน แต่ถ้าอยากสู้กันเรื่องราคาแบบดุเดือด เอา .9 หรือ .99 ไปใช้ได้เลย การตั้งราคาเนี่ยไม่ใช่แค่เลขนะครับ แต่เป็นกลยุทธ์ที่กำหนดว่าลูกค้าจะมองคุณยังไงเลยทีเดียว